ดีต่อใจ เฟนๆแห่กดไลค์หลังพระเอกดังควงแฟนสาวดินเนอร์โอมากาเสะมื้อหรู เป็นคู่ที่นานๆครั้งจะมีภาพออกสื่อสำหรับความรักและความสัมพันธ์ของมาริโอ้ เมาเลอร์และจันจิ จันจิรา จันทร์พิทักษ์ชัย ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จันจิได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมหลังจากที่ไปดินเนอร์โอมากาเสะมื้อหรู พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า อิ่มอกอิ่มใจ จันจิมากินรอบที่สองละค่ะ ซูชิอร่อยมากค่ะ อาหารฝรั่งที่นี่ก็อร่อย มีเค้กช็อกโกแลต เครื่องดื่มเป็น แพ็คเฟรนลี่ โดยอยากให้มาลองทานกันนะคะ และแน่นอนว่าภาพที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับฮือฮานั้น คงหนีไม่พ้นภาพสุดท้ายที่ถ่ายร่วมกับหนุ่มมาริโอ้ยืนอยู่ข้างๆด้วย หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย